นี่คนขอมาเยอะมากกับสามล้อพ่วงท้ายอ่ะที่แบบว่าให้คุณตาคุณป้าคุณยายอยู่บ้านแล้วขี่ได้อ่ะเราก็ทำให้ละนี่เลยทดลองก่อนหนึ่งคันเลยคันนี้ก็ทำเสร็จก็ขายแดกเหมือนเดิมนี่แหละ
คุณป้า ใช่บ้าน ใช่ใครสน
เออ มีเป็นม้วนเลยเออม้วนเลยซื้อมาเอาเบอร์อะไรอ่ะพี่ใช้เบอร์
เจอกันแต่เช้าเลย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BO YOSHI Channel วันนี้นะคะ มากันแต่เช้าพี่ยิ้มยังไม่ตื่น เพราะว่าตอนนี้พี่ท่อนมาแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปที่ทุกคนรอคอยนะคะ แล้วก็ขอกันมาเยอะมากทางเพจ Facebook ของโบโยชินะคะ ว่าอยากจะได้จักรยานไฟฟ้าสามล้อ และเป็นของผู้ใหญ่มาถึงแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ เรามีโปรเจกต์ถัดไปก็คือจะทำจักรยานไฟฟ้าสามล้อนะคะ คนที่ขับจักรยานไม่เป็นขี่มอเตอร์ไซค์ไม่เป็นนะคะ ก็สามารถขี่จักรยานไฟฟ้าได้ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำกันเลย แล้วก็เดี๋ยวพี่ยิ้มตื่นนะคะ จะให้พี่ยิ้มมาบอกว่าเราใช้แบตเตอรี่เท่าไหร่ ใช้มอเตอร์ เป็นยังไงแตกต่างจากจักรยานไฟฟ้าเด็กยังไงนะคะ เดี๋ยวไปดูกันตอนนี้พี่ท่อนมาแล้ว มาถึงก็ต้องเปิดกล้องเลยเพราะว่าพี่ท่อนรื้อหมดแล้ว พี่ท่อนรื้อเร็วมากเลยอะ
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วอะตอนนี้พี่ท่อนรื้ออะไรไปบ้างคะ
ก็จะรื้อหลอดล้อออกไปทำสี
ตอนนี้ ตะกร้า
ใช่
ข้างหลังเราออกไปแล้ว แล้วก็ล้อพี่ท่อนก็ออกไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วก็ตัวนี้ล้อหน้าไม่มีแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
ดูนะคะ พวกเบรกพี่ท่อนก็รื้อออกมาหมดแล้วใช่ไหมคะ
แล้ว
โอเค แล้วตอนนี้พี่ท่อนจะทำอะไรต่อคะเนี่ย ตอนนี้ขั้นตอนต่อไป
ถอดล้อ เดี๋ยวหามอเตอร์จุดวางมอเตอร์
หาจุดวางมอเตอร์ตอนนี้พี่ท่อนก็คือต้องรื้อออกให้หมดเลย
ใช่ครับ
โซ่
โซ่ออก
ตรงนี้เราไม่ใช้แล้วใช่ไหม
ใช่
พี่ท่อนก็คือจะรื้อออกทั้งหมดเลย
รื้อออกหมดเลย
เอาให้เหลือแต่โครงนะคะ เบาะก็จะรื้อออก ล้อรื้อออก แล้วก็จะเชื่อมหาจุดวางมอเตอร์เหมือนเดิม
ใช่
ขั้นตอนคล้ายๆเดิมเลย
ใช่
โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปปลุกยิ้มก่อนนะพี่นะ
<laughs> ได้ครับ
<laughs> เพราะว่าพอวางตอนวางมอเตอร์ต้องต้องช่วยกันดูใช่ไหมพี่ท่อนว่าตำ
ใช่ ใช่ ว่าจะวางตรงไหนยิ้มจะวางไหนไม่รู้เพราะจุดวางมันเยอะอยู่
โอเค จุดวางมันเยอะ คันนี้พี่ท่อนคิดว่ามันแบบอ่ามันยากกว่าคันจักรยานเด็กไหมพี่
ไม่ยากคันนี้ใช่คันนี้มันมันมีที่ยึดเยอะ
ไม่ยากใช่ไหม มีที่ยึดเยอะ
ง่ายกว่า
ง่ายกว่า มีมีเหล็กเยอะแล้วก็คันมันใหญ่กว่าอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
โอเคเดี๋ยวหนูไปตามยิ้มก่อนนะ
ครับ
อ้าวยิ้ม ตื่นยัง
ขี้อยู่
พี่ท่อนมาแล้วตัว
จ้าจ้า
นี่เขาถ่ายคลิปไว้แล้วนะ
บอกไปต้นลื้อเลย
พี่ท่อนรื้อจะหมดแล้ว
อ้าวเหรอ
<laughs> โอเคนะเดี๋ยวพี่ท่อนเขารื้อเสร็จแล้วจะให้ตัวไปดูตำแหน่งยึดมอเตอร์ โอ้ เดี๋ยว <laughs> ขี้แล้วนะ โอ้โห เป็นยังไงคะทุกคน บอกแล้วว่าคลิปของเราเนี่ยเลียวจริงๆนะคะ มีเสียงเบ่งขี้ด้วย
โอเค
ฮะ
โอเค
โอเคอะไร
โอเคเดี๋ยวออกไป
โอ้โห ตายแล้ว เร็วๆเข้านะ
โอเคโอเค
เลียวไม่เลียวแล้วค่ะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจักรยานสามล้อไฟฟ้าคันแรกของเราเนี่ยจะออกมาเป็นยังไง จะ work หรือเปล่านะคะ รอติดตามในคลิปนี้ค่ะ มาเป็นยังไงตัววันนี้โปรเจกต์ ของเราคืออะไร
อันนี้คนขอมาเยอะมากกับสามล้อพ่วงท้ายอ่ะที่แบบว่าให้คุณตาคุณป้าคุณยายอยู่บ้านแล้วขี่ได้อ่ะเราก็ทำให้ละนี่เลยเลยทดลองก่อนหนึ่งคันเลยคันนี้ก็ทำเสร็จก็ขายแดกเหมือนเดิมนี่แหละ
คุณป้า ไปจ่ายตลาด ใช่ใครสนใจคันนี้ก็
เออแต่ดูแล้วน่าจะโดนน้าเราก่อน
อ่านาตาใช่ไหมอ่าตัวบอกทุกคนเลยว่าคันนี้เนี่ยระบบเอ่อระบบไฟระบบมอเตอร์ระบบแบตเนี่ย
น้าตา อืม ยังเหมือนกัน
ตัวยังใช้เหมือนเดิมเหรอ
ยังเหมือนกันแต่ต่างที่มอเตอร์
มอเตอร์ยังไงคะแตกต่างยังไง
มอเตอร์เป็นมอเตอร์เกียร์ทดแล้วมีมีชุดทดเกียร์
อ๋อ มีชุดทดเกียร์
เป็นโซ่ที่ใหญ่ขึ้น
ตอนนี้คือชุดขับเนี่ยไม่เหมือนเดิมชุดขับมีเกียร์ทด
ไม่เหมือนไม่เหมือน ใช่มีทดทดเพราะว่า มันล้อมันใหญ่กำลังวัตต์ตรงนั้นอ่ะมันไม่พอตรงเนี้ยมันโคตรแรงเลยเมื่อคืนลองแล้ว
อืม เหรอ
แบบแรงมากแต่เดี๋ยวยังไม่ไม่ได้ดูตาราง Data ไอ้มันว่ามันอัตราทดมันเท่าไหร่หนึ่งต่อเท่าไหร่ต้องดูก่อนคือเนี่ยตอนนี้หมุนไม่ได้เนี่ยหมุนไม่ได้
หนึ่งต่อเท่าไหร่อันนั้นคือตรง อันนั้นคือมอเตอร์ตรงเลยใช่ปะ
ใช่มอเตอร์ตรง
ของลูกก็คือเป็นมอเตอร์ตรงแต่อันนี้คือจะเป็นมอเตอร์ทดเกียร์
ใช่ทดเกียร์สำหรับรถใหญ่ๆล้อใหญ่ๆกำลังเยอะๆแต่วิ่งดีเหมือนเดิม
ออกมา ราคาเท่าเดิมไหม
ราคาแพงกว่าเดิมสิ
ราคาแพงกว่าเดิม
ใช่
อืม
ราคาแพงกว่าเดิม
แต่ว่าแบตตอนนี้คือตัว
ก็ยังใช้แบตตัวเดิมอยู่ สามหมื่น มิลลิแอม
เพราะว่าเราอยากจะรู้ว่ามัน
เพราะเพราะอันนั้นอ่ะเอออันนี้คือเราเน้นประหยัดคอร์สก่อนให้มันถูกๆก่อนเพราะอันนั้นอ่ะมันวิ่งได้
พอไหม
หกเจ็ด กิโลอยู่แล้วแต่อันเนี้ยเดี๋ยวลองดูแล้วเดี๋ยวเราจะลองดูอีกทีว่าวิ่งได้เท่าไหร่
เรายังไม่อยากซื้อใหญ่มาเพราะเรายังไม่รู้ว่าแค่ไหนมันพอดีเราก็เลยจะใช้จากอันเก่าที่เรามีก่อนเพราะว่าที่แบตเนี่ยคือที่แพงก็คือแพงแบตนะเพราะว่าแบตอะก้อนหนึ่งอะโอ้โห
ใช่ ใช่ แพงแบตแพงแบต ทุกอย่างแบตแพงหมด
อันเดิมที่เราซื้อมาแค่สามหมื่นอะเราซื้อพันพันหกพันเจ็ดแล้วถ้าสมมติเราอัพขึ้นไปอีกอะก้อนหนึ่งมันประมาณสามพันอะไรอย่างเงี้ยสามสี่พันอะ
พักเกือบสองพันแล้ว ใช่ ใช่ใช่แพงแพงมาก
ดังนั้นเราจะใช้จากอันเดิมก่อนนะคะทุกคน
มันอยู่มัน
แล้วก็ตอนนี้พี่ยิ้มก็กำลังจะ
โอ้สเตอร์ไม่ตรง
หาตำแหน่ง
เดี๋ยวขอดู
เราไม่ทำบล็อกเหมือนเดิมเหรอ
เดี๋ยวก่อนดิมันคนละรุ่นกันไง
อ๋อมันคนละรุ่นแบบมันมีจุดยึดเนี่ย
มอเตอร์ต้องไว้ข้างใน
มีจุดยึดที่มันไม่เหมือนกันนะทุกคน
เพราะว่ามันไม่ตรง
สร้างขาใหม่เองเลยแหละนะ
เชื่อมเพจ เชื่อมขาขึ้นมาใหม่เพื่อยึด
จริงๆตอนแรกก็คุยกันว่าว่าจะวางตรงนี้
มันใส่นี่ไม่ได้
ใส่ตะกร้าไม่ได้
ใช่
เราอยากมีตะกร้าเพราะว่าเดี๋ยวไปจ่ายตลาด
อืมไอ้นี่มันไอ้นี่มันมันใครเนี่ยนี่มันเลื่อนได้ไหมครับพี่
มันเลื่อนได้มาสุดนี่แหละ
อ๋อวิ่งได้ใช่ป่ะอ๋อ
ได้แค่นี้
อ๋อก็โอเคนะอย่างนี้
มันเป็นน็อตล็อก
จริงๆตอนแรกที่ผมมองไว้คือตรงเนี้ยตัดทิ้งให้หมดเลย
อืม
เนี่ยตัดทิ้งให้หมดเลยแล้ว
แล้วเราทำบล็อกใหม่
แล้วเราวางวางทรงให้เราเอาให้ได้ใช่ป่ะแล้วเราก็ดามเหล็กแต้มเลยจัดเลยอย่าคิดเยอะเดี๋ยวไม่เสร็จ <laughs> เป็นม้วนเลยเอาคนซื้อมาเอาเบอร์อะไรอ่ะพี่ใช้เบอร์
พี่ทอนตอนนี้ถึงขั้นตอนไหนแล้วคะ
ใส่ฟักเท้าแล้วจ้า
ใส่พักเท้านี่
เสร็จแล้ว
ตอนนี้เราก็ได้ส่งมาตรฐานของพักเท้าเลยนะ พักเท้าจะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วก็ฐานของมอเตอร์ ได้ตำแหน่งเรียบร้อยแล้ว ได้รูเจาะ ได้รูเจาะแล้วเหรอพี่ท่อน
ได้แล้วมันเป็นรูเดิม
ได้รูเจาะเรียบร้อย อ๋อ อันนี้คือพี่ท่อนถอดจากอันนี้เลยเหรอ
ใช่ตัด
คือนี่พี่ท่อนตัดออกเลย ตัดออกเลยนะคะ ตอนนี้มีแค่นี้ นี่จะเสร็จแล้ว
จะเสร็จแล้ว
โอ้โห ไว ทำไมคันนี้ไวกว่าคันอื่นเลยอะพี่
ง่าย
ง่ายเหรอ
ตัวยึดมันง่ายกว่า
อืม มันไม่ต้องตัดอันเดิม เหมือนแบบว่าเราเสริมเข้าไป
ใช่
ไวมากเลยทุกคน ครึ่งวัน เดี๋ยวเราจะได้ทำสีแล้วพี่ท่อนกำลังเก็บรายละเอียดอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวทำสีเสร็จเนี่ย ก็จะเป็นช่วงของการตั้ง alignment ตั้งโซ่สเตอร์ให้มันได้ตำแหน่ง ใส่พักเท้า ใส่อุปกรณ์ทั้งหมดเลยกลับเข้าไป เดี๋ยวเราจะได้ดูกันว่าความแรงนะคะ จะเป็นยังไง เห็นพี่ยิ้มเขาบอกว่าแรงมากคันนี้สำหรับมอเตอร์ทดสเตอร์ทดนะคะเอาเป็นว่าเราติดตามค่ะ ตอนนี้พี่ท่อนก็
โอ้โห
ขัดสีออกเรียบร้อยแล้วแต่ตอนนี้ปัญหาก็คืออะไรคอ
เอาจะออกได้ไงนะ
ต้องเอาไฟล้น
เอเค
ใครแล้วอีก ข้าว
ไม่ผัดก๋วยเตี๋ยว
ไม่เอาเดี๋ยวก๋วยเตี๋ยวก็ได้
หนึ่งสองสามเอ้ย ได้แล้วหมุนได้แล้วค่ะ
ครับ
ถอดออกแล้ว
แล้วแล้ว บอกแล้วแพ้แพ้ไฟ
นี่
มันไม่มีหลักเฉยๆโอ้
เย้แค่นี้
อืม
ร้อนนะอย่าเพิ่งจับนะร้อนนะอย่าเพิ่งทำแรงนั้นนะ
น้อง น้องหนิมน้องหนิม
สนิมขึ้นนะคะ
น้องหนิมร้อนจีเลย
ตอนนี้นะคะ โอ้โห ฟุ้งเต็มบ้านเลย ยิ้มทำอะไรอ่ะ คน เฮ้ย พ่นสี ตอนนี้กำลังลงสีรองพื้นนะคะทุกคนนี่ เหมือนเดิม ตรงนี้กลายเป็นที่พ่นสีไปแล้ว ทำไมรู้สึกว่าอันนี้มันไวอ่ะตัว
มัน พื้นที่มันกว้างมันไม่ต้องคิดเยอะ มันไม่ต้องตัด
อืม มันไม่ต้องตัดเนาะ เหมือนแค่เสริมเพิ่มเข้าไป
ใช่เชื่อมน้อย
อันนั้นมันต้องตัดต่อเยอะ
อืมอันนั้นจักรยานเด็กไง
อันนี้ก็เลย ดูง่ายแต่ว่าเดี๋ยวอาจจะไปยากตอนตั้ง
จักรยานคนโต
alignment ก็ได้
อืม
โอเค
เนี่ย
คันนี้สีอะไรคะ
แดง
แดง
แดงเหมือนเดิม
อ่า
แดงแรงฤทธิ์ ตอนนี้เรา
แดงสวยนะ แดงขาวสวยอยู่
พ่นพื้นแดงแดงแล้วก็ชุดชุดหลังขาว สวย
ตะเกิมตะกร้าต้องทำให้ดูดีหน่อยนะ
yes sir ตะกร้าก็ขาวเฮ้ยตะกร้าเดี๋ยวหาอีกทีว่าจะเอาจะเอาสีอะไรดี
เดี๋ยวรอดู โอเค
สวยแน่นอนวันนี้ได้ขี่แน่นอน
ได้ขี่แน่นอนนะ
เดี๋ยวตัวขี่กลับมาขี่อยู่แล้ววันนี้
ขี่อีกแล้วเหรอ
อืมมีตัวขี่แน่นอนวันนี้ เอาละครับตอนนี้ก็ได้เวลาประกอบแล้วครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะซิ่งขนาดไหน
อ้าว คุณบรรเจิด
Yes sir
สีเหมือนได้รถใหม่เลยอะ
ใช่
ดูดิ
เสียอย่างเดียวบอกขี้เหร่ไปหน่อยเดี๋ยวก่อน
ทำไมอะ
ก็ดูดิ
เออว่ะเปลี่ยนเบาะแบบเบาะซิ่งแบบเมื่อครั้งที่แล้วดีกว่าตัว
อืม ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้อง
นี่ทุกคน
เดี๋ยวนู่นเดี๋ยวพี่คอนไปพ่นสีขาว
ขาว
บังโกลเป็นสีขาว ตอนนี้คือจำไม่ได้เลย
หมดยังอ่ะ
ไว้ก่อนก็ได้ใส่ยางเปล่าก่อนก็ได้
อะ
อ๋อ
อ่า
เดี๋ยวค่อยใส่ทีหลังแล้วก็พ่นไปก่อนแต่ตอนนี้คือจำไม่ได้เขาเขาเอ่อสีเดิมเลยอะเพราะว่ามันใหม่หมดเลย
ใช่ แน่นอน
นี่คือซื้อใหม่ใช่ไหม
ซื้อใหม่
ซื้อใหม่เบรก
ไหนเบรกมากับชุด
อ๋อเบรกมาด้วยเหรอ
มือเบรกอะไรพวกนี้มากับชุดเพราะนี้มันเป็นชุดใหญ่ที่มีสามารถใส่ไฟเบรกหน้าเบรกหลังได้พอเราเบรกปุ๊บไฟท้ายจะติดเราสามารถ adapt ได้
แสดงว่าราคาแพงกว่าเดิม
แพงกว่าดิ
เพราะว่าอัน
อันนั้นเจ็ดร้อยนี่ประมาณพันกว่า
เดิมไม่มี โว้
พันพันสองหรือพันเนี่ย
เฮ้ยแต่ว่าดีนะ เพราะว่าถ้าเราไปซื้ออ่ะ ก็คือหลายบาทอ่ะ
ใช่
ที่ตัวไปซื้อแยกมา แล้วตอนนี้พี่ยิ้มก็ อุ๊ย ลืมถ่ายอ่ะ อันนี้คือใส่ไปแล้วเหรอ
ใช่นี่ไง
อู้โซ่ใหญ่กว่าเดิม
ใช่โซ่ใหญ่
โซ่ใหญ่ เฮ้ยตำแหน่งนี้โอเคเลยนะ
ถูกต้อง สวย
ดูดีอ่ะ
เนียนเนียนกลืนกลืนเดี๋ยวต้องลองวิ่งดูว่าจะหลุดหรือเปล่าเนี่ย
แล้วตอนนี้หน้าที่ของตัวก็คือต้องวางระบบ control
แมน
คุณพอใจกับผลงานชิ้นนี้ยังไงคะ
โอ้โหที่เราชิ้นโบแดง
เฮ้ยตัวแล้วถ้าวางตรงนั้นก็วางตะกร้าไม่ได้ดิ
เขี่ยเอ้ยกูวัดแล้วมึงยังจะเถียง <laughs> คนวัดกับมือมันจะไปดีอะไรมันจะวางไม่ได้เนี่ยมันเป็นไรมันจะวางไม่ได้เปิดได้ด้วยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ลองดิ เขาเปิดไม่ได้
เนี่ยทำไมมันจะเปิดไม่ได้เนี่ย
ไม่เปิดอีกแคมไง
เปิดแถบติดเบาะสี่ร้อย
กี่งุนงิดว่าทำยังไงวะ
เนี่ยมันจะติดเบาะ แล้วเวลาเปิดเวลาอย่างเงี้ยมันกันฝนไง
อ๋อกันฝนเข้า
ไม่แน่ตะกร้า
อ่าอย่างเงี้ยเปิดเงี้ย
ตะกร้าใบใหม่อาจจะเล็กกว่านี้ก็ได้
ใช่
เอเป็นตะกร้าหวายตะกร้าแต่ว่านี่มันก็สัญลักษณ์
ใช่เขาว่าตะกร้าหวายน่าจะสวยเนาะ
มันก็แบบญี่ปุ่นไงออกแนวญี่ปุ่นน่ารักน่ารัก
อืมอืมอืม
แล้วก็หลายๆคนคอมเมนต์มาว่าพี่ยิ้มทำโกคาร์ทหน่อย
โอ้ได้เลยน้อง ตังอยู่ไหนหาตังก่อน
ช่วยกันดูช่วยกันแชร์ช่วยกันคอมเมนต์มาเยอะๆนะคะเดี๋ยวพี่ยิ้มจะทำให้ดูนะ
ใช่เดี๋ยวจะทำให้ทำได้หมดแหละจริงๆอ่ะ
คราวนี้เด็กอาจจะขี่ไม่ได้ก็ได้เพราะเครื่องมันแรงเกิน
ใช่
อันนี้นี่ตัวยืมแบตใครมา
อีเขียวจ้า
ยืมแบตของตัวมาเหรอ
ใช่ เพราะว่าเรายังเรายังไม่มั่นใจว่ามันจะวิ่งได้ไกลเท่าไหร่ไงกลัวซื้อมาแล้วมันวิ่งได้น้อย
ถ้าอย่างนั้นถ้าตัวเพิ่มแบตปุ๊บตัวต้องเพิ่มกล่อง
เดี๋ยวค่อยขยับกำลัง
control ให้มันใหญ่ขึ้นด้วยนะ
อ่าใช่ใช่เพราะว่าถ้าเพิ่มแบตก็ต้องเพิ่มกล่อง
มันก็ใหญ่ขึ้น
ก็จะใหญ่
แต่อันนี้เราติดไปก่อนเดี๋ยวถอดออกทีหลังได้นะคะ
ใช่ ใช่อันนี้มันทำได้ตลอด up level ได้ อยากแรงก็ได้ อันเนี้ย
เฮ้ย
อ่าเป้าหมายอ่ะขี่ไปร้านน้องเมย์หรือว่าเซเว่นตรงนี้ได้ไปกับแบบ
สักสองโลอะไรเงี้ย
เออสี่
ไม่ใช่ไม่ใช่
สี่
เป้า
ไม่ใช่เหรอ
โลห้าโล
หมายเราจะขี่ไปไล่เมืองกาญ เป้าหมายเราไปไล่เมืองกาญหรือเวลาไปถ่ายงานที่เพชรบูรณ์เชียงใหม่
โอ้โห ไปได้
เออเอาไปด้วย
เชียงรายเราก็จะไปด้วยกัน
แบตหมดที่ไหนนอนที่นั่น
ชัวร์ต้อง
ดูซิว่าจะถึงกี่วัน
ไม่หมดไม่หมดผมว่าเราเอาที่ชาร์จไปด้วย
นะ
ทำไมเราดื้ออะ
เอ้า ไม่มีอะไรที่พวกเราทำไม่ได้เฮ้ยอย่างนี้เราใส่แบตรถยนต์ได้ไหม
เรานี่มันคนขวางโลกอะเนี่ยเรา
อืมไม่ได้หรอกแอมมันน้อยเอ้ยไม่ใช่โวลต์มันน้อย
ต้องแปลง
มันต้องยี่สิบสี่โวลต์
ก็ ก็สองลูกไง
สองลูกกิโลแล้วอะ
เอ้า
ลูกก็สามสิบโลหกสิบโลแล้ว
ก็ใช่ไง
ไม่ต้องทำเฮียอะไรแล้วรถไม่ต้องขี่แล้วยางแบนแต๊ดเลย
และแอมมันเยอะกว่าไหม
แอมไม่เยอะก็ก็ใส่ลูกร้อยแอมอย่างเงี้ย
เออ
สองลูกก็ร้อยแอมยี่สิบสี่โวลต์ร้อยแอมก็ขี่ได้ไกลๆเลยแต่แบกน้ำหนักแบตอยู่ที่หกสิบโล
เออ เออ อืมนั่นแหละ
สบาย
ตาเหลือกเลยยกล้อเลยอะ โคตรหนักอะจริงอะแบตมันจะใส่เท่าไหร่ก็ได้ใส่สี่แปดโวลต์ร้อยโวลต์มันก็ได้แต่มันหนักมันมันต้องมันต้องเลือกให้เหมาะสมกับการใช้งานด้วยไง
โอเค
อืม
A few hours.
อะไรคะคุณมันเจิดนี่คุณเอาอะไรมาคะเนี่ย
อ่ะ ตัวท็อปต้องมีไฟหน้า
โอ้โหนี่คือคุณสั่งชุดใหญ่มาเลยเหรอ
พี่ท่านใส่อย่างนี้เลย
อุ้ยน่ารักว่ะ
อ่ะใส่เลย
อ๋อ
ฮะ
เพิ่ม
ใช่
ไม่เหมือนกันทั้งคันเลยอ่ะ
มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆยิ่งยิ่งเป็นของตัวเองนะคือจัดเต็มเลยอ่ะ
option option เอา เขาเรียกว่า
ชุดใหญ่ดูไฟหน้าดูมีไฟหน้าด้วย
เขาเรียกชุดใหญ่ไฟกระพริบ
โอ้ นี่ค่ะเฮ้ยถ้าใส่แล้วมันก็ดูเท่นะมันเหมือนมอเตอร์ไซค์อ่ะ
น็อตน็อตอะไรเอ่ย
อ่ะนี่ค่ะ
อ๋อ
มีระบบไฟเนื่องไฟหน้าด้วยเดี๋ยวดูผลงานของไอ้บรรเจิดตอนนี้พี่ยิ้มกับพี่ท่อนขอตัวประกอบร่างจักรยานไฟฟ้าสามล้อผู้ใหญ่ก่อน
อืมมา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  yes
เร่งเลยครับตอนนี้เร่ง
เออ ฝนก็กำลังมา
คันนี้คือแบบตัวท็อปสุดในบ้านแล้วคันนี้
ตัวท็อปแล้วอ่ะโอเค
ข้อเสีย นะ
โอ้โหโอ้โหโคตรแรงล้อล้อฟรีเลยอ่ะโอ้
เฮ้ย
เฮ้ย โคตรแรงเลย เฮ้ยแรงจัดเลยอ่ะ พ่อ คันนี้แรงกว่าเดิมอีก ปั่นจักรยานไม่เป็นก็ไปได้
มันทดดีเว้ย
เออ แรงจริงนะพ่อนะ
มันจะมันจะมันจะแรงตีนปลายทดตีนต้น
ได้ต้นได้ต้น
แล้วต้นเดียวอ้าวไหนนั่นดิ
ต้นมา ไหนดูดิ ไปแล้วค่ะ โอ้โห เอาแล้วค่ะทุกคน วิ่งฉลิวเลยอะ ฉลุยเลยอะ นี่นะคะ การเลี้ยวโค้งก็คือต้องหาจังหวะในการเลี้ยวโค้งนะคะทุกคน แต่ว่าเหมาะกับคนที่ขับมอเตอร์ไซค์ไม่เป็นนะคะ คุณป้าคุณน้า
ล้อ
พ่อลองดิ
ล้อให้ตั้งไม่ตรงอ่ะ
พ่อลองดิ
ล้อให้ตั้งไม่ตรงอ่ะ
อืม
โอ้โหโคตรเท่เลย เปลี่ยนเป็นคนละคันเลยพ่อ อุ้ย อุ้ย คืออะไร ทำไม
ก่อนเสียแรงไหม
เฮ้ย
มีกำลังดีไหม
โคตรเท่เลยว่ะ
เออ
ไปดีว่ะ
เฮ้ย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  เดี๋ยวก็ลงข้างทาง ไปซะไวเลย
เฮ้ยแรงนะ
เอาเรื่องว่ะ เฮ้ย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 พ่อพ่อพ่อเฮ้ยแต่ว่าเฮ้ยถือว่าโอเคว่ะตัวสำหรับ เพราะมันไม่หนักไง ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์อ่ะ ไม่กล้าขี่
แรงดีไหม
เออ
มีกำลัง
แจ๋วเลย
เฮ้ยพ่อ
อ่าจ้า
เฮ้ย
work ไหม
คนพิการ
เออ นอกสำหรับแบบรถจักรยาน
เฮ้ยพี่โยเราเหรอ
สามล้อ
อ่า
เอาพี่โยเอาพี่โยเก่งอยู่แล้วแรงแรงระวังนะลูก
มีอยู่เบาๆลูก
ค่อยๆ
ค่อยๆลูก
ขี่ตรงไปก่อน
ไปดิ
โอ้ยล้อฟรีเลยอ่ะ
ค่อยๆลูก
แรงอันนี้อันนี้แรงมากแรง
โคตรแรงอ่ะ
อันนี้แรงแรงแรง
อยู่รถอยู่รถ
มีมีกำลัง
แรง
ไปลงไป
อันนี้แรง
ไป
ยอมรับว่าแรงดี
มีอยู่บิดไปลูก บิดไป
แล้วแจ๋วเลยว่ะ
บิดไป
ไปไปไป
โอ้โห ดูไง พวงพ่อไปแล้ว มีอยู่พวงพ่อไปแล้ว เฮ้ย สุดยอดว่ะ
เอาเลี้ยว
แต่เดี๋ยวดูลุงชาติกับพ่อ
ไม่เอายกล้อนะ
ไม่มันไม่ยกอยู่แล้วมันมันข้างเดียว
คือล้อมันแบนอยู่อ่ะ นู่นละข้างนู้นแบนแต๊ดเลย
ไม่จำเป็นเพราะว่าคันนี้
จริงเหรอ
เท่าไหร่ก็ไปได้
ดูดิ
โคตรแรงอ่ะ
โว้เฮ้ย ไปฉลุยขนาดนั้นเลยเหรอ นี่คือน้ำหนักของ แปดสิบบวกหกสิบ ร้อยสี่สิบโล
ต้องมียี่สิบได้
เร็วเร็วมาก
อุ้ย
กำลังแรงมาก
ใช่
คนโตขี่ได้สบายสบายเลย
โอ้ แต่ทีเนี้ยเรื่องว่าขี่ได้ไกลแค่ไหนระยะเวลาอะไรเงี้ยเดี๋ยวมาลองเทสกันเออ
เดี๋ยวชาร์จแบตแล้วเดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันอ่า
โอเค
เอาล่ะเดี๋ยวเราไปเก็บงานแล้วเดี๋ยวเราไปทดสอบกันว่าได้ระยะทางเท่าไหร่เพราะว่าคันนี้เราไม่เน้นความแรงอยู่แล้วมันขี่แรงไม่ได้
อ่า
เดี๋ยวมันคว่ำเรียบร้อยแล้วเช็คระบบเติมลมใส่ไฟหน้าใส่เกวัดให้ด้วยว่าแบตเหลือเท่าไหร่นี่
ฮะมีเกวัดด้วยเหรอ
ตัวนี้พร้อมตัวนี้พร้อมนี่นี่
อู้ อันนี้คือแบตของอะไร
อันนี้คือแบตไง
แบตของมอเตอร์
แบตรถยนต์อ่ะใช่
แบต
แบตมอ
แบตมอเตอร์เหรอโอ้
กำลังแบตว่าเหลืออยู่กี่เม็ด
แล้วนี่คือสายไฟอะไรอ่ะ
อันเนี้ยมันเอาไปใส่ไฟไฟท้ายเวลาเบรกแล้วก็ไฟติดอะไรอย่างเงี้ยื
อ ม
อันแต่ว่าถ้าต่อเยอะมันก็จะเปลืองเยอะ
อ๋อต่อยกก็เปลืองแบตเยอะ
ไฟก็กินเยอะพี่ยิ้มว่าจะไม่ใช้พันพันไว้ก่อนใช่
แต่ตอนนี้เราได้ตัวขับมาแล้ว
ตัวขี่ตัวปี๊ดเลย
ตัวขี่
ใช่
นั่นคือแม่ลี
ลองเลยเยลีลองเทสดู
อ่ะแม่ไป อ่า ขี่เหมือนมอเตอร์ไซค์เลยแม่
ได้
นี่นะคะ ต้องบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยมีป้าป้า
รุ่นคนแก่
<laughs> มีป้าป้า โทรมาถามเยอะมากว่าแบบขี่มอเตอร์ไซค์ไม่เป็น
ใช่
แต่อยากจะขี่นี่เลย
อ่าไปอย่างเงี้ยเลยเห็นไหม
จำลองให้ดูเลยค่ะ
เห็นไหม ไปเงียบเลย
เดี๋ยวมาถามอารมณ์ความรู้สึกของแม่กันว่า
ใช่ใช่
แม่เอ้ยเขาลงข้างทางไปแล้ว
คนแก่ก็จะขี่รถ
ลงข้างทางไปแล้ว
ขี่พนันทำเป็นคนขี่รถไม่เป็นเลย
อืม
แก่แล้วแก่เลยจริงครับคุณนายครับ นี่ครับมาแล้วมาแล้ว นี่ นี่
มันแรง
อ่าเป็นไงเหมาะกับคนแก่เป็นอย่างยิ่ง
อืมโอเค ความรู้สึกเป็นยังไง ไม่ชินเหรอ
มันยังไม่ชินกับมัน
มันยังไม่ชินเหรอ
เออยังไม่ชินสามล้อไง
อ่ะไป
อ่ะ เดี๋ยวพี่โบขอลองหน่อยว่า อารมณ์เป็นยังไง
เบาๆนะไอ้โบมันขายาว
อ่า
เออ เห็นไหมบอบอมันอยู่อย่างเงี้ย
มันเร็วกว่าปั่นเยอะไง
โอ้ยเร็ว
ก็ตรงอยู่นะ หน้าก็ตรงอยู่ ตรงอยู่ตรงอยู่ ไปเซเว่นกันเถอะ ประมาณสามกิโลไปกลับหกกิโล
ถึงอ๋อสามโลโลเดียวมั้ง
บ้าโลเดียวปากซอยเอง
เซเว่นไปกลับสามกิโลค่ะ อันนี้แบตเราใช้มาพอสมควรแล้วนะ เดี๋ยวไปดูกัน ขี่แบบไปเรื่อยๆนะคะทุกคน มาแบบชิวๆนะคะ มาแบบชิวๆ โอ้ ไปไวเหมือนกันนะเนี่ย ตอนนี้เราออกมาที่ถนนใหญ่แล้วนะคะ ขับขี่ด้วยความระมัดระวังนะคะ เดี๋ยวเราไปรอพี่ยิ้มที่เซเว่นเลยแล้วกัน คาดว่าขาไปเนี่ยน่าจะถึงเซเว่นแน่นอน แต่ไม่รู้ขากลับเนี่ยเราจะกลับถึงบ้านหรือเปล่านะคะสำหรับแบตลูกเล็ก พี่โบอยู่ที่เซเว่นแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวมาดูว่าพี่ยิ้มอ่ะจะขี่มาถึงหรือเปล่านะคะ มายังวะ หรือว่าแบตหมดกลางทางไปแล้ว เอ้ย มามามาแล้ว นู่นไง เฮ้ย มาจริงว่ะ นี่นะคะ สามล้อไฟฟ้าของเราก็สามารถมาถึงเซเว่นอีเลฟเว่นได้ แต่กลับได้หรือเปล่าไม่รู้ มาแล้ว
สบายสบาย
มาถึงกลับได้เปล่า
สบายสบาย
มาถึงแล้วกลับได้ไหมอ่ะจอดตรงนี้จอดตรงนี้
ได้
มาถึงแล้วกลับได้ไหม
ได้ เนี่ยถึงบ้านประมาณสามโล
เฮ้ยตัว เมื่อกี้ max speed อะอยู่ประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เหรอ
ใช่
เออนี่แบตแบตไม่หมดสักเม็ดเลยนะเนี่ย
เออว่ะ
เนี่ย
เฮ้ยทำไมมันแลไม่ค่อยกินแบตอ่ะ
มันไม่ค่อยกินเพราะว่า
เนี่ยทุกคน
เนี่ย ไฮอยู่ฝั่งนี้นะเพราะว่ามันมีมันมีเกียร์ช่วยมันได้ต้นมันได้กำลังมันไม่ได้ใช้ความเร็วแล้วมันรถอ่ะมันจะกินอ่ะคือความเออใช่การดูดแบตกระแสความหนักนั่นแหละยิ่งมันทำให้เบาเท่าไหร่มันก็จะยิ่งไม่ค่อยกินแบต
เออว่ะ มันบิดแค่นิดเดียว อ้าวแล้วอย่างนี้เราดัดแปลงให้รุ่นเก่าๆใช้เกียร์ทดก็น่าจะดีกว่าดิ ก็ประหยัด
ก็ได้แต่มันจะไม่แรงอะไม่มันไง
อ๋อ มันไม่แรง
อ่าไม่มันทำถามทำได้ไหมทำได้แต่มันไม่มัน
อ๋อ มันได้ไม่เหมือนกัน อันนี้คือแบตทนแต่ว่าไม่แรง
มา อ่า มันเหมาะกับคนโต
เออ เหมาะกับผู้ใหญ่เฮ้ย
อ่า
อ ย่างนี้อยากรู้จังว่าหมดเนี่ยได้กี่กิโลอะ
เอออันเนี้ยไปกลับบ้านได้เดี๋ยวเดี๋ยวกลับบ้านก่อนก็จะประมาณหกโล
แล้วเดี๋ยววันหลังเรามา test กัน
เออ
เดี๋ยวไปติดตามในเพจ boyoshi channel แล้วกันเดี๋ยวจะไป
ใช่ อันนี้
test ให้ดูว่า
รถคนโตไกลเท่าไหร่
เออ ได้รถคนโตไกลเท่าไหร่ในมอเตอร์ทด
ใช่ ใช่
มอเตอร์เกียร์ทด
ใช่
อันว่าตอนนี้
ขี่กลับบ้าน
ลองกลับบ้านดู เฮ้ย
ไป
อันนี้เจ๋งว่ะ
เจ๋งบอกแล้วเท่ช่วยกูด้วย
สุดยอด อ้าว ถึงบ้านแล้ว คุณบรรเจิด เป็นยังไงกับจักรยาน
ไปถึง
สามล้อ
ไปถึง
กับ
กลับไม่ได้
<laughs>
แบตหมดก่อนเพราะว่าแบตอันนี้ขี่แล้วตั้งแต่เช้าแล้วไม่ได้ชาร์จไง
อ่าฮะ
เดี๋ยวลองเดี๋ยวขอลองใหม่
อ่ะ
เต็มเต็มเลยเขียวๆออกไปแล้วเอากลับมาเลยดูได้ว่าจะถึงไหม
ขอเต็มเต็ม ไปติดตามที่เพจแล้วกัน
ใช่ดูว่าได้ได้ระยะทางเท่าไหร่
วันนี้พอแค่นี้
พอแค่นี้แล้วก็ตามคำขอ
จริงๆแล้วคันนี้มันมี มันมีตะกร้าด้วยนะทุกคนอันนี้มันไม่มีตะกร้าให้
มีตะกร้า นี่ไงยังไม่ได้ใส่ยังไม่ได้ใส่เออ
โอเค วันนี้สมใจอยากแล้ว
สมใจอยากของทุกคนแล้วว่าอยากให้เห็นทำจักรยานสามล้อทำและ
อ่าทำแล้วนะคะ
ทำได้
เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับใครที่มีจักรยานแบบนี้อยู่แล้ว แล้วอยากจะส่งเอามาทำนะคะ ทักไลน์มาที่ I A M B O V I I E Z Z นะคะ เป็นไลน์ของแม่โบเดี๋ยว
กดยากเหลือเกินขึ้นให้ตรงนี้แล้วกัน
ขึ้นมาทักมาคุยนะคะ หรือว่าใครอยากจะได้แบบทั้งคันเลยอะไรเงี้ย ก็ทักไลน์มาคุยแล้วเดี๋ยวเราจะได้บอกราคาไปนะคะ
ครับ
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ สำหรับ อี พี จักรยานไฟฟ้านะคะ
ชอบชอบ
อ่า พี่ยิ้มเขาชอบสนุกสนาน วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ใครอยากรู้นะคะว่าแบตหนึ่งก้อนเนี่ย ได้ระยะทางเท่าไหร่สำหรับจักรยานสามล้อไปติดตามได้ที่เพจ boyoshi channel นะคะ Facebook ไปละ บ๊ายบายค่ะ